สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาย้ำโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Toyota ที่ขายดีนะคะ เป็นรถไซส์เล็กนะคะ นั่นก็คือ Toyota Ativ นะคะ ในคลิปเนี่ยเป็นเกรดรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ เรียกว่ารุ่น Sport Premium นะคะ รุ่น Sport Premium ราคานะคะตัว Ativ รุ่นนี้อยู่ที่ 674,000 บาท 674,000 บาทค่ะ แล้วก็สามารถเลือกสีขาวมุกได้นะคะ ก็เพิ่มเงินไปอีก 7,000 บาทนะคะ จาก 674,000 บาทค่ะ ด้านหน้าสวยงามกระจังหน้านะคะ ใหญ่ล้อไปกับตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะทำให้ดูสปอร์ต มีไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟหน้าเป็นแบบ LED แบบ Light Guiding นะคะ รุ่นนี้เนี่ยลูกค้าเก่า Toyota ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อายุงาน 2 ปีนะคะ มีเอกสารยืนยันให้ฝ้ายนะ มีใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรือถ้าไม่มีก็เป็นสลิปเงินเดือนที่ระบุอายุงาน หรือบัตรพนักงานที่ระบุอายุงาน 2 ปีเนี่ยสามารถที่จะฟรีดาวน์ได้เช่นกัน แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยนะคะ แต่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเกรดปกติอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ สามารถทำดาวน์ต่ำได้ค่ะ สามารถดาวน์ 5% ได้นะคะ เริ่มต้นของการดาวน์ 5% ได้ กรณีคนค้ำไม่ค้ำเดี๋ยวลองมาคุยกันว่า ลักษณะอาชีพแบบไหนนะคะ แล้วก็ลักษณะการทำงานเนี่ยเป็นลักษณะ รับจ้างนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะแบบว่าขายของแบบไหน สามารถเลี่ยงคนค้ำได้ฝ้ายจัดการให้ค่ะ เกรดรุ่นนี้เป็นตัวท็อปที่ขายดีนะคะ เพราะว่าตัว Ativ หรือ Toyota Ativ เนี่ยเป็นรุ่นที่ลักษณะเป็นรถเก๋งสามารถจุคนนั่งภายในเนี่ย 5 คนสบายๆ แล้วก็บรรทุกสัมภาระนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้ กระเป๋าล้อลาก กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยขายดีนะคะ ขายดี แล้วก็ กลุ่มลูกค้าที่ใช้เนี่ย บอกเลยค่ะ ตอบกลับมาเลยค่ะว่าประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมัน ลูกค้าฝ้ายได้ถึง อันนี้คือขับแบบไม่ได้จำกัดว่าต้องขับเท่านี้ความเร็วเท่านี้นะคะ ขับแบบปกติก็ได้ถึง 16 กิโลลิตรนะคะ รองรับน้ำมันต่ำสุด E20 เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นสามารถเลือกได้สำหรับกลุ่มรถยนต์ลูกค้าคันแรกที่อยากได้นะคะ สามารถเริ่มต้นจากเครื่องยนต์ 1,200 แล้วเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่มีน้ำมันที่ค่อนข้าง ไม่ค่อนข้างอะค่ะ แพงนะคะ แพงมากนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 6,000 นะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรกับตัวล้อเลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กไลน์สปอร์ตจากโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับเกรดรุ่น เอทีฟ หรือว่ายาริสหรือเครื่องยนต์ 1,200 เนี่ยจะยังไม่มียางอะไหล่นะคะ มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าไม่ซื้อเพิ่มเติมก็มีตัวเติมลมฉุกเฉินพร้อมการประยางหรือการกระจายน้ำยาการประยางไปพร้อมการเติมลมฉุกเฉินเนี่ยซึ่งใช้งานง่ายสำหรับผู้หญิงนะคะ ตัวคนเดียวเวลา
You always treat me badly.
ติมลมพร้อมกับประยางเพื่อใช้ในช่วงฉุกเฉินได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยน ยางนั้นๆเลยนะคะ ที่มีการฉีกขาดหรือแตกนะคะ ด้านหลังเนี่ย เสาอากาศสำหรับเกรดรุ่นตัวท็อปหรือ Sport Premium เนี่ยเป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์แบบแนบจากโรงงานพร้อมสเกิร์ตด้านหลังสวยงามไฟท้ายแบบ light guiding ค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เพื่อความชัดเจนนะคะ คมชัดเวลาเหยียบเบรกในสภาวะกลางคืน รถคันที่ขับตามหลังก็เห็น รถเราอย่างชัดเจนนะคะสำหรับแม็กเนี่ยเป็นขอบ 15 นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะคะ เป็นรุ่นที่มีความสปอร์ตตั้งแต่ตัวโครงสร้างตัวรถการตกแต่งรถ เฉดสีการออกแบบกระจกหูช้างเห็นไหมคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็การใช้โทน การตัดโทนขอบต่างๆที่เป็นสีดำนะคะ สวยงามค่ะ รหัสยางอยู่ที่ 185/60 R15 นะคะ รุ่นตัวท็อปเนี่ยสามารถ เปิดตัวรถโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยก็นะคะ เป็นอัจฉริยะสามารถกดเปิดที่ตัวรถได้เลยนะคะ โดยที่มีกุญแจอยู่ห่างจากตัวประตูเนี่ยไม่เกิน 1.20 เมตรเปิดได้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย พร้อมหน้าจอ MID แบบ TFT แบบดิจิตอลสวยงามเมื่อกี้ที่ทางกล้องแพนไปนะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังจากโรงงาน โอบกระชับนั่งสบายนะคะ ขับระยะทางไกลนี่ ช่วยมากๆในเรื่องของการนั่งแล้วรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้านะคะสำหรับการออกแบบเบาะที่มีการโอบด้านข้างนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างตัวรถเนี่ยก็ปรับไฟฟ้าพร้อมพับไฟฟ้าด้วยนะคะ รุ่นนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ สามารถเริ่มต้นลูกค้าทั่วไปดาวได้ที่ 5% นะคะ แล้วก็ผ่อนยาวได้ถึง 84 งวดนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสามารถเริ่มผ่อนรุ่นนี้นะคะ ได้อยู่ที่ 7,345 บาทนะคะ เริ่มดาวที่ 0% นะคะ ลูกค้าต้องการดาว 0% หรือต้องการผ่อน 7,345 บาท 84 งวด สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีสีมากมายนะคะ ให้เลือกสรรนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าถ้าไม่ชอบสีขาวมุกก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีปกตินะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับพูดถึงตัวท็อปนะคะ ถ้าไม่เอาสีขาวมุกก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำนะคะ หรือจะเป็น สีออกแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินเทาๆ หรือเทาน้ำเงินนะคะ ที่ฝ้ายเคยทำคลิปไปสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเทาดำเลือกได้ค่ะ เลือกได้ ถ้าลูกค้าชอบสีไหนตามโฉลกที่ลูกค้าชอบ ด้านหลังเห็นไหมคะเมื่อกี้ว่ามีพื้นที่ในการนั่งเนี่ย มีพื้นที่เว้นระยะเข่าจากเบาะหน้าเยอะนะคะ ลูกค้านั่งสบายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการที่จะต้องมาเบียดกัน ถ้านั่งในระยะข้างหลัง 3 ข้างหน้าคนขับ แล้วก็ข้างคนขับนะคะ รวมเป็น 5 คนนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสอบถามฝ้ายมาได้เลย เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง รุ่นนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ คราวนี้ฝ้ายมาแค่มาย้ำโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้หลังสงกรานต์เนี่ยมีอะไรดีๆมาบอกนะคะ ส่วนลดแคมเปญของแถมรายการตกแต่งต่างๆ สอบถามฝ้ายมาทางลิงก์ไลน์ด้านล่าง เดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ให้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะ ลิงก์ไลน์และ ID ไลน์ไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะตอบแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบโปรโมชั่นที่ลูกค้าต้องการนะคะ ว่าต้องการแบบไหน ดาวต่ำฟรีดาวหรือว่าดาวตามที่ลูกค้ามีงบประมาณอยู่แล้วนะคะเรทดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ ต้องการแบบไหนบอกมาได้เลยบาทกว่านะคะ0บาท0จุดกว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ ต้องการขับฟรี 90 วันไหมคุยกันสามารถทำได้นะคะ ตามเงื่อนไขที่ทาง Toyota Leasing นะคะ แจ้งมาเดี๋ยวฝ้ายจะแนะนำให้ลูกค้านะคะ รุ่นนี้สรุปก็คือว่า ประหยัดนะคะ สวยงามสปอร์ต แล้วก็คล่องตัวนะคะ ตอบโจทย์ทุกอิริยาบถกับรถที่ควรใช้ณปัจจุบันนะคะ ฝากกดติดตามช่องต้นฝ้ายสายสมรและกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ